สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ <coughs> มาทุกท่าน สวัสดีครับผม อยู่กับช่องนัยโพธินะ และแล้วเวลาอันสมควรก็มาถึงนะทุกท่าน ที่ทุกคนรอคอยแล้วก็รอยคอนะครับ <coughs> ล่าสุดทุกท่าน บิลค่าไฟมาแล้วนะฮะ หลังจากที่ได้รถไฟฟ้าคันนี้นะครับ มาใช้งานเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ ซึ่งเดือนเดือนก่อนหน้านั้นเนี่ย มันยังไม่เต็มเดือนเนาะยังสรุปไม่ได้ว่าค่าไฟเนี่ย เพิ่มเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดือนนี้คือใช้เต็มๆนะครับมีแค่บางวันเราขี่ซาเล้งไปนะครับ เราต้องบรรทุก บรรทุกของไปซื้อหรือไม่ก็เอ่อประมาณไม่ได้ขี่คันนี้ประมาณวันสองวันนี่แหละนะครับ วันวันสองวันนี่แหละ เดือนเนี้ยนะครับเอ่อขี่ซาเล้งประมาณวันสองวันนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเต็มเดือนนั่นแหละเราท่านขี่เต็มเดือนนั่นแหละนะครับเออเพราะฉะนั้นมาสรุปกันค่าไฟเดือนนี้กี่บาท หลังจากมีรถคันนี้นะครับ ชาร์จไฟบ้านวันละหนึ่งครั้งนะท่านตอนตอนตอนเย็นนะครับกลับมาจากที่ทำงานเนี่ย ตอนเย็นผมก็จะเสียบชาร์จเอาไว้ประมาณราวๆประมาณสักสองชั่วโมงนะท่านประมาณสักชาร์จเอาไว้ประมาณราวๆชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงนี่แหละมันเต็ม เพราะว่าขี่รถคันนี้ไปหน้างานแล้วก็ขี่กลับมาเนี่ย แบตมันเหลืออยู่ประมาณราวๆประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณนี้เลยครับ ถ้าขี่เยอะๆหน่อยเข้าเมืองเข้าอะไรก็มันก็จะเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดือนที่แล้วกับเดือนนี้นะครับ มาเปรียบเทียบกันว่ามันค่าไฟมันขึ้นกี่บาทนะครับ มาดูทุกท่าน <laughs> นี่เดือนนี้ นี่ทุกท่าน ห้าร้อยสามสิบหกบาท มองเห็นกันหรือเปล่า นี่นะ ห้าร้อยสามสิบหกบาทนะทุกท่าน เออ นี่เดือนเดือนนี้เลยนะทุกท่านนี่ ล่าสุดเลยนะนี่ นี่ อ่ะ <coughs> มาดูก่อนหน้านั้นทุกท่านเท่าไหร่ อันนี้คือบิลเก่านะ เออ อันนี้คือบิลเก่านะท่านนี่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาท อันนี้จ่ายแล้วทุกท่านนี่ บิลเก่านี่นะครับ ก่อนก่อนหน้านั้นนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มาตอนนี้หลังจากมีรถไฟฟ้าขึ้นมา ห้าร้อยสามสิบหก เท่ากับว่าค่าไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบเก้า บาทนะทุกท่าน เจ็ดสิบเก้า บาทกับ หกสิบเก้า สตางค์นะครับ เจ็ดสิบเก้า บาท หกสิบเก้า สตางค์ ก็เพิ่มขึ้นมาไม่ถึงร้อยนะท่าน ก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะ เจ็ดสิบเก้า อ่า แปดสิบ บาทแล้วกัน เจ็ดสิบเก้า หกสิบเก้า สตางค์เนาะ ตีไปสัก แปดสิบ บาทนะ ค่าไฟเพิ่มขึ้นมา แปดสิบ บาทต่อเดือนนะท่านนะครับ แต่ถ้าเติมน้ำมัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าเป็นรถซาเล้งเนี่ย สามวันนะครับ เติมน้ำมัน ร้อยห้าสิบ บาท สามวันเนี่ย ผมจะต้องเติมน้ำมัน ร้อยห้าสิบ บาท ทุกๆ สามวันนะครับ โดยประมาณนะ อันนี้คือคิดราคาต่ำสุดนะ ถ้าไปบ้านพ่อนิดอะนะนะครับ หรือว่าไปบ้านทำบ้านยายไลนะท่านนะครับ เฉลี่ยต่อเดือนนะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมลองคูณดูนะ ต่อเดือนนะท่าน โดยประมาณนะครับ ประหยัดประหยัดค่าน้ำมันไปเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันประหยัด ประหยัดไปเท่าไหร่ ประมาณเฉลี่ยวันละห้าสิบบาท ขี่ไปกลับหน้างานบ้านยายไลก็ไกลไกลพอๆกับบ้านพ่อนิดเลย ยี่สิบกว่าโลแล้วซาเล้งผมมันเป็นระบบคาบูนะท่านมันกินน้ำมันนะครับ มันกินน้ำมันเป็นรถรุ่นเก่านะท่าน แล้วมันมันพ่วงด้วยมันมีซาเล้งด้วยนะครับ เฉลี่ยวันละห้าสิบบาทเนาะก็ราวๆนะครับ ราวๆประมาณพันห้าพันหกโดยประมาณนะท่านนะก็ประหยัดประหยัดเงินไปประมาณประมาณนี้นะ เออ ประหยัดเงินไปประมาณพันพันพันห้าพันหกต่อเดือนนะครับ เออ เพราะฉะนั้นก็ ประหยัดไปเยอะอยู่นะทุกท่านนะครับ ประหยัดไปเยอะอยู่นะครับ ประหยัดไปเยอะอยู่ บางทีผมเติมซาเล้งเนี่ย บางครั้งนะทุกท่าน ครั้งละสี่ร้อยก็มีนะ มีมีบางวันที่ผมเติมใส่รถอ่ะร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เติมใส่แกลลอนอีก อ่า เติมใส่แกลลอนอีกประมาณ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ แล้วก็ประมาณสามวันสี่วันหมด นะครับซาเล้งเนี่ยผมตีราคาต่ำไว้นะ นะครับวันละห้าสิบบาทเนี่ยคือขั้นต่ำเลยนะท่านเท่าที่ผม ประเมินเอาไว้ต่ำๆเลยแต่ว่ามันเวลาใช้จริงมันหมดเยอะกว่านั้นนะซาเล้ง นะครับซาเล้งเดือนหนึ่งมันใช้เยอะอยู่นะทุกท่านนะครับเติมทุกวันนะตอนไปบ้านยายไรเนี่ย รู้สึกว่า เติมบ่อยมาก ผมก็ไม่เคยจดสักทีนะรู้รู้สึกว่า เติมบ่อยมากนะแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดนะครับ พอมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมันก็โอเคมันก็ดีขึ้นนะท่าน นะครับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะให้เงินค่ากับข้าวค่าอะไรมาผมก็ไม่ต้องมาเอามาเติมน้ำมันผมก็จะได้กินเต็มๆอ่ะนะ เออผมก็จะได้แบบ ซื้อของกินเข้าปากเมื่อก่อนนี่ผู้ใหญ่ใจดีให้ค่าข้าวค่าอะไรผมก็ เก็บเอาไว้แต่เติมน้ำมันพี่น้องเอ้ย เพราะมัน กินน้ำมันมากเลย <coughs> เอ้าผลปรากฏว่าเจ็ด เจ็ดสิบเก้าบาทแปดสิบบาทนะตีสักแปดสิบบาทนะท่าน ค่าไฟแพงขึ้นแปดสิบบาทนะครับ เออ เพราะนั้น เดือนนึงเนี่ยผมจะจ่ายค่าไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นมาไม่เกินร้อยนะท่าน นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยแหละไม่ค่อยได้เปิดพัดลม นะท่านค่าไฟก็เลยไม่ได้สูงมากนะครับ เออก่อนหน้านั้นบัดเปิดพัดลมทุกวันช่วงนี้ผมไม่ได้เปิดพัดลมเลยท่าน นะครับไม่ได้เปิดพัดลมนอนนะตอนคืนเนี่ยส่วนใหญ่จะเปิดพัดลมแต่ว่า ตั้งแต่หน้าหนาวเข้ามาเนี่ยไม่ได้เปิดเลย นะครับนอนแบบ เปล่าๆเปิดแค่หน้าต่างนะ เอาใครที่ จะขี่รถไฟฟ้าแบบนี้เนี่ย ก็ต้องคิด ให้มากนะท่านเพราะว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้ม นะครับแต่ว่าสำหรับผมนะ ผมว่ามันคุ้มนะท่านเพราะแบตแบตมันไม่ได้เสียทุกวัน แบตมันเนี่ยเราเราไปซื้อแบตดีๆมามันก็ใช้ได้หลายปีนะ มันก็ใช้ได้สองสามปีสามสี่ปี นะครับแต่ว่าครั้งแรกที่เราซื้อมาก็อย่างผมเนี่ยแหละเสียความรู้สึกเรื่องแบต นะครับแล้วก็ถ้าใครจะซื้อรถไฟฟ้ามาใช้นะต้องต้องมีความรู้นิดนึง นะต้อง ต้องดูแลเป็นนะนะ ของผมเนี่ยผมต่อไฟต่ออะไรเองได้อยู่นะท่านพ่วงแบตเปลี่ยนแบตอะไรได้นะ ซื้อแบตมาเปลี่ยนเองได้อะไรประมาณเนี้ย มันก็ถือว่า ใช้ใช้งานได้นะท่านแต่ถ้าคนไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเลยเปลี่ยนแบตเองไม่เป็นขนานแบตเองไม่เป็นถอดเปลี่ยนอะไรไม่เป็นเนี่ย ก็ไม่สมควรที่จะซื้อนะทุกท่านอันนี้บอกไว้ก่อนนะคนที่ดูแลรถไฟฟ้าไม่เป็นนะไม่ควรที่จะซื้อรถไฟฟ้าใช้เพราะว่า พอแบตมันเสียลูกใดลูกหนึ่งแล้วเราโดนร้านเขา นะครับ กินหัวนะท่านเออ เหมือน อันของแม่ผู้ใหญ่นั่นแหละ เอาแบตไปเปลี่ยน เขาคิด สี่พัน บาท แบตรถจักรยานไฟฟ้า โดนร้านเขาหลอกแล้วทุกท่าน เออ รถคันนี้เปลี่ยนทั้งคันยังไม่ถึง สี่พัน เลย <laughs> เอ๊ะ รถจักรยานไฟฟ้าคันเล็กๆเอง แบตมันลูกหนึ่งไม่เกิน สี่ร้อย บาท นะ สามร้อย กว่าบาท สี่ร้อย บาทนะ ประมาณนี้แหละ แบตยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับ สี่พัน นี่ โอ้ย ซื้อรถได้คันใหม่เลย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าก็จะขี่รถไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องมีความรู้นิดนึง ถ้าไม่มีความรู้คือไม่ไม่ต้องซื้อนะทุกท่าน ถ้าดูแลไม่เป็นนะไม่ต้องซื้อ ซื้อไปเดี๋ยวมันจะทำให้เราเสียอารมณ์นะครับ เออ อย่างผมเนี่ย ผมพอดูได้อยู่ พอเช็คไฟเช็คอะไรได้เองนะ ก็ซื้อมามันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะท่าน เพราะปัญหาเล็กๆน้อยๆเราแก้เองได้ เราไม่ต้องเรียกช่างไงนะครับ เออ ถ้าจะซื้อก็แนะนำซื้อกับร้านที่อยู่ติดกับบ้านนะ ถ้าสมมติว่ามีมีร้านขายรถให้เราเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเนี่ย อยู่ติดกับบ้านเราเลยซื้อ เพราะว่ามันเซอร์วิสง่าย เออ มันเสียปุ๊บก็เอาเอาเข้าร้านได้เลย แต่ถ้าไปซื้อไกลๆเข้าในเมืองเนี่ยมันลำบาก เวลาเสียมาเราก็ไม่มีเวลาเอาไปซ่อมอะนะ เออ เพราะฉะนั้นก็คุ้มนะสำหรับผมนะ จ่ายค่าไฟ แปดสิบ บาทต่อเดือนกับค่าน้ำมันประหยัดไปเป็นพันสองพันนะครับ ประหยัดกันแบบฟ้ากับเหวเลยทุกท่านเอาเงินส่วนนั้นเอาไว้กินข้าวดีกว่านะครับ เออ อ่ะฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ